อาจารย์เชิญด้านนี้เลยครับ
อ้าวไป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 
ครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ นี่เจ้าของ น้ำเต้าหู้เงินล้านที่เลื่องชื่อ
ครับ
มันจะมีเงินล้านมีไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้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 อยากจะมาชิมนะอยากให้เพื่อนๆในเพจในอะไรเนี่ยในแซ่บตะลอนเนี่ยแซ่บตะลอนไม่ได้มีแต่ของคาวอาหารนะมีของหวานด้วยนะจากนี้เริ่มหิวแล้ว
ครับผม อ๋อเชิญครับ
เดี๋ยวอาพาไปกินหน่อยอยากจะกินพวกอยากให้อาทำให้กินหน่อยนะ
ได้เลยวันนี้จัดเต็มเลย
โอเค
อยากทานอะไรเดี๋ยวอาพาไปดูเลยว่าวิธีทำอะไรยังไงไหม
เออ
อ่าโอเคครับครับโอเคเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไป ไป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 
อ่า
ไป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  ครับ
ตามเชิญด้านนี้เลยครับ
อ้าวมามามาดูสิ
มาสเตอร์ สนใจตัวไหนก่อนเลย
อยากกินบัวลอยน้ำขิง
โอเค
นะที่นี่อร่อยมากนะครับ
บัวลอยน้ำขิงเดี๋ยวผมลวกบัวลอยใหม่ๆให้ดูเลยแล้วกันนะครับ
เขาบอก และวิธีการนะครับก็ดึงนี่บัวลอยนี่เป็นลูกเลย
อ่า เราก็ต้องเอาบัวลอยที่เราทำเอาไว้แล้วนี่เราจะฟิตเอาไว้นะครับ
โอ้โหเดือดปัดปัดปัด
เดี๋ยวมา
ต่อเลยเฮียอ่ะ
โอเค เราต้องให้น้ำเดือดนะถ้าน้ำถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ยบัวลอยบัวลอยจะติดกัน
นะนี่อาชีพเขาเลย นี่คว้างหัวหมาไต่เนี่ย กลับไป เฮ้ยแข็งอ่ะ
แข็งครับแข็งแข็งเพราะว่าเราทำบัวลอยเนี่ยเราเราต้องฟิตเราต้องฟิตเอาไว้
แข็งโป๊กเลย เออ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 
ครับ
อันนี้คือเขาต้มมาแล้วหรือยังไม่ต้ม
ยังครับยังไม่ได้ต้มครับเป็นเป็นแป้งข้าวเหนียว
อ๋อ อ๋อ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 
เป็นแป้งข้าวเหนียวปั้นเอาไว้ครับ
ใช้เวลานานไหม
ไม่นานครับเราที่เราต้องให้น้ำมันเดือดเนี่ยเพราะว่าเราเราจะให้มันดันไม่ให้ลูกมันติดกัน
อืมอืม
ถ้าเกิดว่ามันลงไปแล้วมันไปกระจุกอยู่เนี่ยลูกมันติดกันครับนี่สังสังเกตสังเกตว่าลูกลูกจะไม่ติดกัน ครับ
มีลูกค้ามาพอดี
ขายเลยก็ได้อ๋อครับ
นี่เราเราเลือกที่จะมาตอนช่วงหัวค่ำก่อนที่คนจะเข้าเยอะนะครับโอ้ยังมีลูกค้ามาเลยเลยครับมาเลยครับมาเลยมาเลยมา
ครับ ครับ ครับ
ขายปกติเลยน้องเอ้ยมาขายเลย
นี่อันนี้ก็จะเริ่มได้แล้วเราก็ต้องลดไฟลงนิดนึง
โอเค
ครับ
อ๋อเป็นจะอี้เป็นจะอี้
ลดไฟลงนิดนึงจนกว่าลูกจะลอยได้สูตรมาจากเยาวราชเลย
อืม
ครับ
นะครับนอกจากอันนี้แล้วเนี่ยจะมีเมนูอีกหลายอย่าง
ครับ
นะครับที่ร้านนี้นะครับ ผมว่าหนึ่งอย่างที่จะต้องห้ามพลาดในการชิมเลยเนี่ยก็คือเต้าทึงนะเต้าทึงเย็น
เต้าถึง เต้าถึงเย็น
แล้วก็ต้นตำรับของคำว่าร้านเต้าหู้เงินล้านเนี่ยเต้าหู้เงินล้านเนี่ยมันมันจะต้องมีดีที่เต้าหู้แน่นอน
ใช่น้ำเต้าหู้นี่ก็จะเป็นตัวหลักของที่ร้านเมื่อก่อนจะขายน้ำเต้าหู้อย่างเดียวเลยนะน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกะครับ
อืม อ๋ออ๋อ
เพราะว่าจริงๆน้ำเต้าหู้ที่ร้านเนี่ยจะเป็นน้ำเต้าหู้ที่ทำเข้มข้นมากและเป็นน้ำเต้าหู้ผสมข้าวกล้อง จะเป็นสูตรของทางร้าน
อืม โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลยใช่ครับซึ่งจะมีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็หอม
ต้องชิม
เดี๋ยวได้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 ครับได้ได้
ต้องชิมเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กัน
ครับ เดี๋ยวเราต้องรอจนมันลอยนะครับนี่นี่เริ่มลอยแล้วสังเกตว่าจะจะไม่จมแล้ว
ถ้าไม่ลอยแสดงว่าไม่ใช่บัวลอย
ครับมันก็จะเป็นของปลอมครับจะเป็นบัวจม
บัวจม เอ
ใช่
อ
ถ้าเป็นบัวลอยต้องลอยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เซ็งละเราไปตั้ง ตลกเลยดีกว่า สำคัญคือต้องห้ามแตะไม่อย่างอย่างบัวลอยนี่ผมให้ดูว่าเราเราทำไม่ดีเนี่ยถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยลูกจะมีรอยร้าวพวกลูกมีรอยร้าวพวกเนี่ยใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดลวกขึ้นมาเนี่ย
ไอ้นี่มันจะหลุดออก
มันมันใช่มันจะแตกเลยไส้มันจะหลุดออกเลยมันจะไม่สวย
ไส้ไส้มันจะหลุด นี่โอ้
ครับ
อ้าวมาเลยครับ
พอเสร็จเราก็จะมาใส่น้ำตาล
ไหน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 มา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 ผมอะไร
อันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยเรียกว่าโอทึง
น้ำตาลเหมือนกันน้ำตาลกรวด โอถึง
โอทึงไม่ใช่คนละอย่างกับน้ำตาลกรวดนะครับเป็นโอทึงคือน้ำตาลอ้อยเลยครับ
อ๋อนี่คือน้ำตาลอ้อย
ใช่แล้ว
โอ้โหดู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 
นี่ครับ
มันละลายนะละลายนะไม่มีไม่มีไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลยอะ
แต่น้ำขิงที่นี่จะเข้มข้นนะครับ
เอออย่างนี้แหละ
ครับ
นะครับดูดิข้าวของเต็มไปหมดปั้นอันนี้เองเลยใช่ไหม
โอเค อ๋อใช่
ทับทิมทับทิมกรอบ
ขนมหวานพวกนี้ทำเองหมดนะครับสลิมทับทิมกรอบครับ
เอาเต้าทึงเต้าทึงเต้าทึงที่นี่อร่อยมาก
เต้าทึงที่นี่เอาเต้าทึงเครื่องรวมเลย เต้าทึงที่นี่ราคาไม่แพงนะราคาเริ่มต้นที่ยี่สิบบาท
เออเออ
ครับผมใส่เครื่องได้ทุกอย่าง
ลองเต้าหู้
น้ำเต้าหู้เนี่ย เข้มข้นมากเลย เข้มข้นมาก เต้าหู้เงินล้านมาอีกแล้วมาอีกแล้วน้ำเต้าหู้เงินล้าน
ดัสปาร์กแน่นอนครับ
ดัดมาแล้วพอน้ำเต้าหู้เนี่ยดูนะเครื่องดูเครื่องอะไรอย่างน้ำเต้าหู้เนี่ยเข้มข้นมากเลย แถวบ้านเรียกนัวเลยเนี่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 ยดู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 อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน
ใช่เข้มข้น โอเคครับอ่าเดี๋ยวผมช่วยถือไป
ไป โอเค ไม่ใช่กับปะนะ พูดไทยชัดปะเนี่ยพูดไทยชัดป่ะ นิดนึง ครับผม มามามาน้องน้องปะน้องปะมีอะไรมามามา ครับเราตักมาแล้วนี่ เฮียอาตักให้หมดเลยเดี๋ยวผมอยากอยากถามหน่อยสมมติสมมติว่าถ้าเราสั่งมาสามอย่างนี้มันควรจะกินเริ่มกินอะไรก่อน
จัดให้เลย ถ้าสั่งมาสามอย่างพร้อมกันเนี่ยต้องทานน้ำเต้าหู้ก่อน
เอ่อ อ่าอ่า
เพราะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยจะไม่ทำให้อย่างอื่นเสียรสชาติแต่ถ้าเกิดทานน้ำขิงก่อนเนี่ยรสชาติน้ำเต้าหู้จะเพี้ยนเนี่ยผมเอามีดมาวางเลยไม่อร่อยให้แทง
อ่า อือ
โอ้ ผมกล้าการันตี แล้วก็น้ำเต้าหู้ของที่ร้านเนี่ยจะไม่ได้มีส่วนผสมของพวกนมผงหรือนมวัวคนที่แพ้โปรตีนวัวแพ้หมอสั่งห้ามทานนมวัวอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่มาทานที่ร้านค่อนข้างเยอะ
ต่อไปอันนี้ชอบมากอะไรนะ กินเมื่อไหร่มันก็อร่อย เพราะว่าข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ดูนะเดี๋ยว ดูนะฮะดูฮะดูไง ดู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 นี่นี่เนี่ยเป็นงาดำแล้วก็ผสมผสมเครื่อง
ใช่
อย่างดีเลยนะ
ครับ
อืม อะไรอ่ะอีกอันนึงนี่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 
มาคลายร้อนกันด้วยต้น
เต้าทึงเต้าทึงโอ้ดูส่วนผสมก็บอกไว้เลยว่าตักอย่างนี้ทุกจาน ทุกถ้วยนะฮะ
ครับ อันนี้ไม่ได้พิเศษอ่าไม่ได้พิเศษสำหรับการถ่ายนะครับ
อ่า เออคือใครมากินก็อย่างเงี้ยอย่างงี้ถ้วยเท่าไหร่ครับ
ก็ ใช่ ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทนะครับ
ครับ
อืม คุณประโยชน์เยอะอันนี้ยี่สิบ
ครับผม
อันนี้
ยี่สิบบาทครับบัวลอยนี้จะอยู่ถ้วยละห้าสิบบาทจะได้สี่ลูกครับ
ห้าสิบบาท ไม่แพงนะไม่แพงไม่แพงครับมีอะไร
ลองชิมดูไหมครับ
จะฝากเชิญชวนให้ทุกคนมาที่ร้านนัดเชิญเลยครับ
ครับก็อยากจะฝากเชิญชวนให้เพื่อนๆที่ ชอบทานน้ำเต้าหู้อยู่แล้วหรือว่าคิดว่าตัวเองทานน้ำเต้าหู้ไม่ได้เพราะว่าอะไรต่างๆนานาว่าเคยทานน้ำเต้าหู้แบบไหนที่ไม่ชอบให้มาลองทานน้ำเต้าหู้ที่ร้านเพราะน้ำเต้าหู้ที่ร้านเนี่ยถือว่าเป็นน้ำเต้าหู้ที่ ไม่เหมือนใครจริงๆครับ แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างที่เราคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีที่สุดมาขายในราคาที่แบบทุกคนทานได้เลยครับนักเรียนทุกคน
มีบริการเดลิเวอรี่ ไหม
มีครับก็
มีนะ
อ่าไม่ไม่ได้เป็นทางการ
หรือแบบรับรับรับงานนอกแบบว่าไปตักงานนอกไม่มีไหม
อ๋อได้ครับคือคือ Delivery เนี่ยไม่ได้เป็นทางการแต่ก็มีลูกค้าเป็น
อ่า
หลายคนเลยที่เป็นลูกค้าประจำอะครับคือให้ช่วยไปส่งที่บ้านทุกทุกวันเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ทีนึง
อืม อ่าอ่าอ่าหรือ
ยี่สิบถุงสามสิบถุงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ครับ
หรืออย่างแบบว่า วันนี้เขาจัดบูธเพื่อสุขภาพ
อ๋อมีครับ
อาไปจัดให้ได้ไหม
ได้ได้เพราะว่า
อะไรเงี้ยติดต่อมาที่เบอร์โทร
น้ำเต้าหู้เงินล้านเบอร์โทรนะครับศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า สอง สี่ สี่ เจ็ดครับก็เบอร์นี้ก็ไลน์ก็น่าจะขึ้นด้วยครับก็น้ำน้ำเต้าหู้เงินล้านเนี่ยจะไปออกงานพวกงานของของงานวิ่งงานอะไรพวกนี้ก็บ่อยนะถ้าถ้าถ้าเคยเห็นงานวิ่งตอนเช้าอย่างเงี้ยก็จะไปทอดปลาท่องโกมีน้ำเต้าหู้
อ่าอ่า มีสกรีนถุงเลยใช่ไหมมีมีสกรีนถุงเลยเลยสกรีนถุงว่าน้ำเต้าหู้เงินล้าน
ใช่ใช่มีสกรีนครับ ครับ
อืม
ครับ
นะครับรับทั้งงานนอกงานในงานเพื่อสุขภาพอะไรต่างๆที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
น้ำเต้าหู้เงินล้านไปหมดนะครับ
ไปไปหมดครับการันตีผมพูดอย่างนี้ก็ไม่น่าจะการันตีได้เท่ากับกลุ่มลูกค้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมาสเตอร์ได้ไปที่ร้านเก่าเนี่ยคือลูกค้าที่ยืนอยู่หน้าร้านเนี่ย
อ่าอ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นลูกค้าที่ทานน้ำเต้าหู้เงินล้านมากว่าสิบปีแล้ว
อืมอืม
ทุกคน
เปิดที่นี่มากี่ปีแล้วในโคราชเนี่ยเอาในโคราช
ในในโคราชใช่ไหมครับตั้งแต่ปีสี่สี่หกนะ
สี่หก
สี่หก
ปีนี้หกสองโอ้
ถ้าเฉพาะที่โคราชนะ
อ่าอ่า
สิบหกปีแล้ว
สิบหกปีแห่งความหลัง
ครับสิบหก
สิบหกปีนะครับที่ทำมานะครับก็เริ่มจากเล็กๆกันเนาะ
ครับ
จนนะฮะมีกิจการใหญ่โตนะครับแล้วก็คงผมเชื่อได้อย่างว่าเวลาคนทำธุรกิจเนี่ย หนึ่งอย่างเนี่ยมันต้องมีความจริงใจก่อนนะถูกไหมครับ ผมจะเริ่มเล็กๆอ่ะไม่มีใครทำต้มทีเดียว ต้มทีเดียวสิบสี่หม้อไม่มีอ่ะ
ครับใช่ก็เริ่มขายตั้งแต่วันหนึ่งสามหม้อสี่หม้อ
เออใช่ไหม
ไม่ได้ปุ๊บปั๊บทำมาวันแรกได้เยอะขนาดนี้
นี่ก็ใช้เวลานานจนถึงจนถึงได้ขนาดนี้ผมว่าก็โอเคเลย เดี๋ยวยังไงนะครับก็ฝากไว้สำหรับร้านเต้าหู้เงินล้านนะครับแล้วก็ ใน อี พี ถัดไปเราก็จะพยายามที่จะหาอะไรแปลกๆใหม่ๆหรือว่าที่ไหนอร่อยแนะนำมันเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe นะครับ แซ่บตะลอนนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ